เรามาทานข้าวนะคะ ที่ร้านเป็นร้านอาหารกรีกนะคะ ที่เราชอบทานแล้วก็สั่งบ่อยๆ รับรองว่า คงดูแล้วอร่อยตามไปด้วยนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในร้านอาหารกรีซนะคะ Another course is mixed grill.
Wow!
อาหารจานหลักของเราก็มาแล้วค่ะ เป็นเนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะตรงนี้ใช้เนื้อแกะอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีหรือน้ำหนักไม่เกิน สิบสาม กิโลนะคะ หมักด้วยเครื่องเทศน้ำมันมะกอกสะระแหน่กระเทียมโรสแมรี่ หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นล่วงหน้า สอง ชั่วโมงนะคะ ตอนย่างใช้ไฟแรงประมาณ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส กลับไปมาข้างละ สี่ นาทีค่ะ จานต่อมาเป็นอาหารแบบรวมๆนะคะ แต่ว่าทุกอย่างที่รวมอยู่ในจานนี้อร่อยหมดเลยค่ะ นี่คืออาหารที่เราทานนะคะ เป็น เป็นแกะค่ะ และอันนี้จะเป็น เอ่อ ข้าวนะคะที่ห่อใบ องุ่น เป็นมะเขือค่ะ ก็มีปลาหมึกด้วย นี่คือปลาหมึก ยกให้ดูนี่คือตัวปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกมีสามชิ้นแบบนี้ค่ะ แรมน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้ อร่อยค่ะ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเขียนคอมเมนต์ไว้ได้เราอยากจะเปลี่ยนบางอย่างจากการเข้าครัวตลอดเวลามาเป็นพาเที่ยวข้างนอกบ้างนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกรุณากดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tasty Food ทำคลิปใหม่ๆออกมา สวัสดีค่ะ